เนาะอ่า
แคนาดา
สกัดไฮโดรเจนเนี่ยนะ
อ่าแคนาดามีบริษัท
อืม
ใหญ่มาก แคนาดามันทำเสร็จแล้ว ตอนนี้ ยุคยุคยุคหลุดจากยุคไฟฟ้าคู่กับ
อ่า ก็ก็คือเดี๋ยวมันจะเข้ายุคไฟฟ้าเต็มตัวแหละ
ยุค ก็คือไฮโดรเจนอ่า อ่าแล้วก็คู่กับ
แต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่กำลังเขาเรียกอะไรกำลังเป็นนวัตกรรมในช่วงยุคไฟฟ้าจะกลายเป็นไฮโดรเจน
อ่า อ่า ไฮโดรเจนใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครับ แล้วพอคลืบคลานเข้าสู่ยุคไฮโดรเจนที่เต็มตัว
ลูก
จะมีนวัตกรรมชื่อนิวเคลียร์ฟิวชันอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่า
เออนิวเคลียร์ฟิวชันใช่น่าจะเป็นอย่างนั้น
แต่ผมอ่ะ ผมคิดว่าก็ แต่คิดว่าถ้านิวเคลียร์ฟิวชันมาถึงนี่โอ้อาจารย์สนุก
ไม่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  เอ๊ะมันมีคำว่านิวเคลียร์
อืมนิวเคลียร์ฟิวชัน
ไม่มีคำว่านิวเคลียร์อยู่พอเป็นนิวเคลียร์ปุ๊บบ้านเราเนี่ย
เออเออ หัว
อ่ามีเหมือนกับไม่อะไรเขาเรียก มีกฎหมายที่ไม่รองรับ
นิวเคลียร์เนี่ยนะ
อ่านิวคือคือนิวเคลียร์สามารถดำเนินการได้ในประเทศไทยภายใต้
พลังงานนิวเคลียร์ อืม
การควบคุมของกระทรวงพลังงานเท่านั้น
อืม
เช่นบ้านเราจะมีที่เดียวก็คือเขาเรียกปรมาณูเพื่อสันติ
อืม มันต้องรอดูว่ามันจะพัฒนาต้นแบบไปถึงไหนกัน
ใช่
แต่ความน่าสนใจมันมีแค่อย่างเดียวอาจารย์ คือดราก้อนบอล
โอ้โห
คือพลังงานอันนี้คือไอ้คนพัฒนาเนี่ยแม่งเสือกใช้ต้นแบบนี้นะ
ดราก้อนบอลเหรอ
ไอ้ที่ตอนจังหวะที่โงกุลมันขอพลังดาวกิงอะไรนะพลังธรรมชาติอะอาจารย์
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วมันก็จะมีพลังธรรมชาติไหลมาใช่ไหม
อ่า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 
คือเขาต้นแบบเขาเลยแปลว่า จริงๆทุกอย่างมันถูกดูดจากธรรมชาติอะครับนิวเคลียร์คือเขาดูดพลังธรรมชาติเข้ามา แล้วให้พลังธรรมชาติมันสะสม
อืม
ซึ่ง concept ของนิวเคลียร์ฟิวชันเนี่ยไม่ได้การมันคือ concept ของการรวมพลังธรรมชาติอะ ก็คือหย่อนตัวแปรหนึ่งตัวได้ผลลัพธ์เท่ากับ
อืม
output ร้อยตัว
อ่า
มันก็เลยมันก็เลยเออว่ะ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
แต่เขากำลังพัฒนาให้มันเป็น ต้นแบบที่ อันนี้มันแค่ concept ที่สามารถในห้องทดลองนะอาจารย์
อ่าอ่าอ่า
ที่แบบหย่อนหนึ่งได้สิบอะใส่ input หนึ่งได้ output สิบอย่างเงี้ย ก็เออ แต่คงอีกสักห้าปีแหละมันคงมีต้นแบบอะไรออกมาใหม่ที่แบบมันเชิงพาณิชย์แล้วก็หลังจากนั้นมันถึงจะกลายเป็นสตาร์ทอัพเข้าไปยุ่ง
อืมอืมอืม
สตาร์ทอัพมันถึงเอามาต่อยอดอย่างเงี้ย
อ่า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 
ก็น่าจะมีสิบปีผมว่า ซึ่งก็น่าจะพอดีกับอาจารย์ว่าแหละ อีกสิบปีก็น่าจะเป็นยุคไฮโดรเจนนะ
คราวนี้ปัญหาใหญ่ของโลกเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาขยะอยู่ดี
อืม ไอ้พูดถึง